นี่คันนี้ทำไมไม่เหมือนกัน ท่านผู้ชมนะเนี่ยสามคันนี้ไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคันนี้เนี่ย ลูกค้าเขาไม่ใส่ผานไถนะครับ
ตุต่ำหยัง
วิธีการปรับนะครับ ให้ช่างไก่ถอดออกมาดูนี่ฮะมันจะดูวิธีการ ถอดออก
มีเฟียงอยู่
มันจะเป็นเฟืองแบบนี้นะครับเดี๋ยวก่อน
โอ้ยกขึ้น
ถ้าเราจะเอาสูงขนาดไหนเนี่ย
เรียนเอา
ลองใส่แบบเมื่อกี้นี่สูงปุ๊บดูนี่ดูสูงแล้วแล้วเวลาปรับนะครับวิธีปรับแบบนี้จะปรับง่ายนี่
One, two, three, come on!
มาดูการติดตั้งไฮดรอลิก ตามกันแบบติดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ จะติดในรูปแบบไหนใน สูตรของช่างไก่วังดินนะครับ นี่ ยกไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ผมจะยกให้ดูแต่ยกไม่ไหวคนเดียว นี่ก็คือนี่เห็นไหมเพื่อนๆนะ เหล็ก2 นิ้วครึ่งนะครับเนี่ย เหล็ก2 นิ้วครึ่ง แล้วก็มาใส่ตาไก่ตัวนี้นะฮะนี่ ใส่ตาไก่ด้วยเวลา ผานไถมันจะได้หมุนได้นะฮะ ตัวนี้ว่าไว้สำหรับลากจูงนะครับ นี่ชุดไฮดรอลิก ยกขึ้นลงนี่อันนี้ยัง แค่ติดตั้งชุดไฮดรอลิกเฉยๆนะครับติดตั้งแค่กระบอกเฉยๆยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ เพียงแต่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับว่าวิธีการติดตั้งอย่างไร นี่นะฮะ บางที FC หลายๆท่านที่กำลังจะทำเองทำไว้ใช้เองนะฮะ ไม่ห่วงวิชานะครับ ไม่ห่วงวิชาทำได้ก็ ทำเองได้เลยนะครับจะได้ ประหยัดต้นทุนนะฮะจะได้ประหยัดต้นทุนด้วย เผลอๆอาจจะรับจ้างได้ด้วยก็ได้นะ บอกกันตรงๆไปเลยนะฮะไม่มีการ ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์นะฮะ ใครทำได้ก็ทำไปเลย เดี๋ยวตอนที่ ยกไฮดรอลิกใส่ไฮดรอลิก ได้แล้วก็เดี๋ยวอยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ แต่วิธีการติดตั้งก็ติดอย่างนี้แหละนะ มันโยกไม่ได้เหมือนตอนที่ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้เนาะ นี่คันนี้ทำไมไม่เหมือนกัน ท่านผู้ชมเนี่ยสามคันนี้ไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคันนี้เนี่ย ลูกค้าเขาไม่ใส่ผานไถนะครับ ไม่ใส่ผานไถแต่เขาต้องการไฮดรอลิก จะเอาไปทำคล้ายๆกับ ตัวยก เขาเรียกตัวยกอะไรนะ เป็นที่ใส่ถังน้ำฉีดยานะครับเขาจะใส่ถังน้ำฉีดยา แต่นี่ก็คือสูตรเดิมนี่ฮะ คันนี้ก็สูตรเดิมของช่างไก่นะ ติดตั้งตัวนี้ไฮดรอลิกตัวเก่า อันนี้ก็ติดตั้งในอีกแบบหนึ่ง ไฮดรอลิกตัวนี้ก็ติดตั้งในอีกแบบหนึ่งนะครับ สามคันนี้จะเหมือนกันนะครับเนี่ยสามคันนี้จะติดตั้งเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ก็ทำได้แค่ นี้นะครับเนี่ย ติดตั้งง่ายๆฮะ ยึดน็อตแค่ เบื้องต้นยึดน็อตไปก่อน2ตัวก่อนนะฮะ ยึดน็อต2ตัวให้อยู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมายึดทีหลังอีกทีหนึ่ง
ต่ำหยัง
ตัวตรงนี้เป็น ทุก
เป็นหัวลงที่จี้ความสูงจันขึ้นไปอีกอ่ะ สูงกว่าผู้เดิมพูดอีกก็บอกเจ้นอีก มาเจียลองนี่อีกก็เอา
ลองดูตัวเก่าครับเพื่อนๆลองดูตัวเก่ากับตัวใหม่เปรียบเทียบกันดูข้อดูข้อ
เอากันนะ
อันนี้ ยกให้เลือกสูงสุดแล้ว
แต่ตัวนี้มันมีตัวต่อนี่เห็นก่อนเนี่ย เอากันเลยนะ
เนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าอันนี้น่าจะสูงกว่าเลย
สั้น น่ะมาดูนี่นะเนี่ย มาเล็งไปนะ
จะให้เล็งฮะไก่จะให้เล็ง นี่เอาก่อน
เล็งไปเลย เอากันนะ
เล็งจากร่องนี้ไปตรงนู้นน่ะตัวตะไคร่ตรงนู้นมองเห็นไหม
เอากันเลย
เนี่ยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างไก่ แนะนำนะครับวิธีถ้าสมมุติว่า เราติดตั้งไปแล้วปรากฏว่าผานไถมันต่ำเราสามารถที่จะไป ปรับตัวนี้ได้นะครับแกนตัวใหม่นะพอกระปุกไฮดรอลิกตัวใหม่นะ วิธีการปรับนะครับ ให้ช่างไก่ถอดออกมาดูนี่ฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นเฟืองนะครับเป็นเฟืองนี่ ต้องถอดพร้อมกันนะครับ ดูวิธีช่างไก่ นี่สมมติว่ามันต่ำนะครับถ้ามันต่ำ เดี๋ยวดูวิธีกันถอดออก
มันมีเฟียงอยู่นะ
มันจะเป็นเฟืองแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะ
ยกขึ้น เจ้าสุกมันเหรอ
นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆมันจะเป็นเฟืองแบบนี้นะครับถ้าเราจะเอาสูงขนาดไหนเนี่ย
เรียนเอา
เลื่อนเอาเลยนะครับ นี่สูงแล้ว
เจ้าอี้ก็ได้
เห็นไหม
อีกันเนี่ย
โอ้ยยังกันนั่นกันเลย <laughs> มันสูงเกิน
แล้วก็ มาก็จะมันจะประตามมันสูงไง
ลองใส่แบบเมื่อกี้นี่จะสูงปุ๊บดูนี่ดูสูงแล้วแล้วเวลาลองน้องไก่ลองดันลงสิ ดันลงดันลง ต้องเอานั้นออกก่อน ลมมันมีลมอยู่ข้างใน วิธี ปรับนะครับวิธีปรับแบบนี้จะปรับง่ายนี่ฮะนี่ก็
นี่ก็เข้าหลายแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดเรานี่ปรับลงสุดแล้วนะครับ
ไปผ่านนะผ่านแล้วเสียผ่านเห็นดูเข้าไปขนาดนั้นกันนี่
นี่นะฮะ สามารถปรับได้ฮะปรับขึ้นปรับลงได้เพียงแค่เราถอดน็อต2ตัวนะครับถอดน็อตตัวนี้ล็อก ถอด2ตัวแล้วก็ใส่พร้อมกันฮะดู มันจะเป็นเฟืองเดียวกันนะครับเนี่ยเหล็กตัวนี้มันจะเป็นเฟืองเดียวกันจากนี่ไปถึงนี่เลยนะฮะ นี่เห็นไหม นี่เป็นเหล็กตัวเดียวกัน
เครื่องหนึ่งเดียวกัน
เฟืองเดียวกันนะครับ รับรองว่าไม่มีการไม่ต้องไป mark เลยฮะเพียงแค่สายตาเล็งก็ได้แล้ว
ตรงนี้ก็ใช้เหล็กฉากเอานั่นเนี่ย เหล็กฉากเจาะเนี่ยมันมีรูเนี่ยเจาะติดตั้งให้เรียบร้อย ให้ห่างจากเกียร์นี่จากที่ว่าเราจะทำเกียร์เนี่ยประมาณสัก2 นิ้ว
แต่ละโค้งนี่มันไม่เหมือนกันนะใช่ไก่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันแต่ละโค้งไม่เหมือนกัน
โค้งหนึ่งสั้นโค้งหนึ่งแคบ มันไม่เหมือนกัน
เหมือนกับอันนี้โค้งทะเลทองก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเพราะที่ตอนนี้มันจะงุ้มเพราะมันหน่อยหน่อยเนี่ย ตั้งได้ไง
เอาใส่คืน ใครบอกให้ถอด ถอดแล้วก็ใส่ นี่ ใส่พร้อมกันนะ นี่ เป๊ะนะเวลาเล็งนะดูเล็งนะ นี่ระดับเดียวกันเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ ง่ายๆครับถ้าเราจะปรับจะให้สูงให้ต่ำ ถ้าให้เราเหล็กสุดแล้วเราก็ปรับได้นี่
ตอบโจทย์ได้ดีเลยรถเนี้ย
โอเค